ดีครับวันนี้มาที่ที่บ่อบ้านบ่อสเตชันครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูสนุกหรือเปล่า มันๆครับ
บอกแขนไม่มีไม่ได้
เออไปเอาปลอกแขนมันจะตกแล้ว เออ <laughs> แข็งแรง
ตื่นเต้นจังเลยเหมือนกำลังจะเหมือนกำลังฟันเด็กซิงซิงอยู่
แข็งแรงเอ้ยผ่านสาม ผ่าน <laughs> ผ่านสามร้อยยอดมาไม่ต้องห่วงครับ สามร้อยยอดเที่ยววันนี้ ไอ้บ่อนี้
อ๋อเราแมทเราแมทผ่านเขี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยสามร้อยยอดมึงพากูไปเจอหนึ่งในสิบของเมืองไทยทั้งนั้นเลย
เออ <laughs>
เย็ดแม่หันไปแม่งเย็บแม่งเซียนๆทั้งนั้นเลย
นะครับ
ตัวนี้มันโหดวะเหยื่อมัน
อย่ามันไอ้นี่เขาสายโหด
เหยื่อตัวโหดตัวดำว่ะ
มึงวางไว้เลยเดี๋ยวมึงจะเอาใส่คันไหนมึงบอกเดี๋ยวจัดไว้ให้
เซลบอกว่าไม่ใช่เซล
เมื่อกี้เขาบอกแล้วอุ้ยอุ้ยพี่เขาพลาดได้ไง ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครขึ้นวันแรกโอ้ยคนนู้นขึ้นแล้ว เฮ้ยใจเย็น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 เฮ้ยกว้านไงกูบอกให้ใจเย็น เบาๆหน่อยไอ้ทิศ ใช่มันจะ ยางเฮียเยอะอยู่
ไอ้เกาสู้
เฮียเยอะอยู่ดึงขึ้นมาเลยอ่าอ่า โอเคโอ้ยสุดยอด ผมปอกเลยครับ สุดยอด เฮียเยอะบนบกเลยอะ
แม่ตัวเดียวหมดแรงเลยสัตว์ กูไปละ
ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โห ต้องบอกมันตลอด
ทนาย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมมันสไลด์อย่างงี้วะ ไปบอกเดี๋ยวเฮียก็สวนคันหัก เอาละครับเฮีย ลากขึ้นมา เย้เฮ้ย เฮียกระเด็นไปนู่น ไปเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อไปไปเก็บไปเก็บ ปลดเก็บเลย เมื่อคืนฝนตกอยู่นะดูนี่โดนแล้ว
หวานไปไหมพี่
โอ้ยวิ่งขวาวิ่งขวา ที่หมออีกว่าครับหมออีกว่าเนี่ย
กระพงว่าอะไรกระโดด
กระพงเหรอ ขึ้นน้ำเฉย อุ้ย อร่อย สุดตีน อะไรวะเนี่ย
มาแล้วจ้า
โอ้โหกินเหยื่อตัวแค่เนี้ย
จะเพียบมึงอะ
อื ม
ใส่เสื้อเอเวอร์กรีนด้วย
ด้วยดูนี่ใช้นี่ด้วย
เออ
<laughs> ไวซันไว
อ่าใบสั้นก็มา
ไวซันด้วย
ซันด้วย
หมวกคนหัวควยด้วย
เอาเลยครับ โอ้โหครบเลยครบเลย
พรีเซนเตอร์
<laughs> เดี๋ยวมันก็กินเอง
ดูสาหร่ายอ่ะ
อ๋อสลายถ้าสลายก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้
ต้องขึ้นอ่า
หมุน โอ้ยนี่คันใบซันด้วยอ้า
แน่นอนเพิ่งไปถอยมา
ว โอ้โห
ถอดโคนได้ด้วยโคตรยาว
อ๋ออ๋อถอดตรงนี้อ่ะ
ใช
เอ่อนี่เหมาะกับปลาหมอมากไอ้ปลาเก๋าหมอมากเลยนะคันสปินเนี่ย
โอ้โหลุงป้อมโฆษณาอย่างดี
โฆษณาเลยใช่ไหม
ใช
ไอ้แต่พี่ลองใช้แล้วแม่งเจ๋งว่ะ
่ โอเคอยู่นะ เจ๋งอยู่
กอมาเลยอันเนี้ยอย่างเงี้ยกอมาเลย
ตี
ไม่ต้องทำอะไรเลยกอมาเลยอันเนี้ย
กออย่างเดียว ตีไกลด้วยยาวๆ เรื่อยๆ
จับโคนมือนึงหวดเลย นั่นล่ะ
กอกอ
โอ้โหแน่นอนอ่ะอุ้ยเอาโอ้โห โอ้โหแน่นอนโอ้โห
ใบสั้นจ้า
ไปสายอะไรนะคันอะไรนะ
ใบสั้นค่ะ
อ๋อเฮียเฮียเฮียป้อมฝาก
เอ่อเอ่อแอร์ออกค่ะ
แอร์ออก
อะไรอ่ะคันใคร
โอเคเดี๋ยวพี่ช้อนให้อ่ะดึงไม้ไว้กันดึงไม้ไว้งั้น เอางั้นตามมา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 ดึงดึงเฉียงไว้งั้น ดีใจแต่ดูเกิบพี่ <laughs> โอ้โห
ไปเลย
เป็นไงกอซือซือกอซือซือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องกอแบบเบี้ยวๆพี่
อ๋อต้องตีต้องตี
ตีแบบเอียงเอียงเอียง
ตัวเอียงซ้าย
ตีแบบ
ไปไหน
ตลอด
โง่ๆอ่ะพูดง่าย
พี่หนูรู้สึกว่าสายตามไปทางไหนไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเอาแล้วไม่ไหวแล้วหมดเรี่ยวหมดแรง
เออ
ถ้าเหยื่อยางให้กระโดก
ไปเข้าอ่ะ
นั่นแหละ
หาส่ง
โอ้ปวดหลังเลยเห็นไหม
ส่งมือสองไปไป
ไม่เคยตกนะไม่เคยตกนะ
กำลัง มือกำลังปากกำลังเคี้ยวเคี้ยวอยู่อะ
เออไม่เคยตกนะแต่ผมมาสังเกตเขามานานแล้ว
อาจจะได้ตัวใหญ่ก็ได้
ไอ้ ไต่ผมเอาแล้วจ้า เฮียครับไต่ผมเอาแล้วนี่ไต่ไต่ผมเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไต่วิ่งไปสวายเลย เฮ้ยขานด้วยดิขานด้วยปลาวิ่งทางไหน โถฟี่เปล่า มีไซส์แบบไปทำไมมันเยอะนานจังวะ
เอาหมอน้อย
หมอน้อยอ่ะ คันมันเล็กใช่ป่ะ
แต่มันเล็ก
อืม เอาขึ้นเอาขึ้นเลย ตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอ โอ้ยเย็ดเค เอ้ย ตัวเท่าเฮียเลย น่า โจพลาดแล้ว โจ ไต่ไปกูเอาแล้วไต่ไป ซิงกิ้งแชท ไต่เรือผมเลยเนี่ยไต่เรือผมเลยเนี่ย
รอรอด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห แน่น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  แน่นแน่น
ไม่ได้เหรอ
มึงกลับมึงกลับปลากลับปลาให้แบบไอ้กลับไอ้เนี่ยให้แบบอย่างนี้ได้ปะ เนี่ยให้ไม่เห็น gripper เออกลับกลับยกเออ อะไร
เอานิ้วงัดปากมาได้ไหม
สุดยอด สุดยอด
หลอกไถเล่น
นี่ครับผมพาบัณฑิตใหม่มา โดนทั้งบึกทั้งหมอใหญ่
หมอน้อย
มีมีอะไรจะพูดกับปรามไหม
พี่ปามาพลาดแล้ว
เดินข้ามมาเลยเดินข้ามมาเลย
เก้า
เก้า
โจคู่ใครไม่รู้
เบิ่มเบิ่มไม่รู้ครับตัวนี้ไซส์ไหน ได้ดู
เดี
ยวไปสี่โลสี่โลห้า
ถึงกับนิ้วพองเลยคนนี้
คันนี้นิ้วพอง
ตัวมันใหญ่เว้ยแต่ทำไมมัน
สามสามต้องห้า
ขอหางมัน
ครับ
มีลุ้นกันไหม
ตัวนี้
อะไรครับ
โจครับ
โจครับโจ
โจโจมาใคร
โจมาครับ บ้านแพ้ว
แล้วเก๋บ้านแพ้วกับน้าโจ
เกือบห้า
เจ็ดเคสี่จุดเก้า
คู่กับผมใช่ป่ะ
อะไร
ผมได้ไปเอาตัวใหญ่มาชั่ง
อ๋อ
สี่ห้า
สี่จุดห้าเจ็ด
สี่จุดห้าเจ็ด
โจ
เก๋บ้านแพ้ว
สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดกับสี่เก้า
โอ้โหยกเท่าไหร่นะ
อย่างนี้
รอดูรอดูพี่ประภาสอีกคนนึงนะ
อ่ารอดูพี่ประภาสครับ
เฮ้ยใครช่วยตามหาพี่ประภาสหน่อย
ว่าจะได้ตกฟรีรอบหน้าไหม แต่ตามพี่ตูนเลยครับวันนี้
มีปลาใหญ่ไหมพี่ประภาส สิบห้ามีปลาใหญ่ไหมครับ โอเคครับ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ
เอาคนนี้เขาสรุปแล้วรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนอะไรมา
คู่ที่นำอยู่ตอนแรกนะครับคือคู่ของน้ำมอนออลสตาร์ทีมกับน้าเป้ทัชดาว ที่น้ำหนักแปดกิโลจุดสามสิบสองนะฮะ แปดจุดสามสอง นะครับ ต่อมาก็ถูกคู่ของบังยูแล้วก็ พี่ไก่นะฮะ กระแทกหล่นไปด้วยน้ำหนักรวมแปดกิโลกับ ห้าจุดเก้า ขีดนะฮะ แปดจุดห้าเก้า นะครับ
แต่บางยูอยู่ได้ไม่นาน
อยู่ได้แป๊บเดียวเอง โดนปลาคู่ของนักแก่บ้านแพ้วกับโจน้องโจซีแซดเอยนะครับ กระแทกไปด้วยน้ำหนัก เก้าจุดสี่เจ็ด ครับ
โจจบ จบแล
รางวัลตก้ปลาฟรีรอบหน้าคือของนักแก่บ้านแพ้วแล้วก็น้าโจแซดเอยนะครับ
ว โย โยไอ้ตัวเลยให้เร็ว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  มาอีกร้อยพี่ สองร้อยแล้ว
โห งัดปลาบึกอยู่ครับพี่ ขวาตัวครับขวาตัว ขวาสองตัวแล้วตอนนี้ โอ้ย มาแล้ว เก๋าครับเก๋า เก๋าเปล่าเก๋า
ล้วงมาเลยครับน้องล้วงเลยครับไต่
ล้วงเลย ล้วงเลย ไต่ล้วงกันเลยครับไต่
สุ่มฮะ
แหม
โอ้โห
โย่
เอาอีกแล้วเหรอ
โห ลวกในกล่อง
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย มันเก็บกดไว้ไป
สามดอกเน้นเน้น
ไป มันเก็บกดเพราะว่าเนี่ยดูวันวัดทีนี้เปิดกล้องไม่ทัน เออไม่ได้เยอะมานานใช่ไหม
สามดอกเน้นเน้น
เออเก็บกดเรียกเรียกมากินข้าวหลายรอบแล้ว ปลาเก๋าปลาเก๋าเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าให้ขึ้นน้ำแหละปลาเรื่อยๆเออ ระวังมันสะบัดระวังมันสะบัดขึ้นน้ำอ่านั่นแหละ นี่ ไปวางไว้ตีต่อวางไว้ตีต่อ โอเค เออครับ ตีกำลังตีกันมันอยู่เลย เริ่มมุฟของเก็บก่อนครับฝนมาฝนมา ปลามันเริ่มกินแล้วน้ำมันเย็นไง นี่ครับสภาพจะเป็นฝนตกแต่นักกีฬา
กินมิโจผมโดดลงน้ำอุ้มเลยสิบสองโลอะ
ตกปลาฮะ ยังลุยกันอยู่ลุยครับ โจถอดเกงก่อนไหม
ว้าย ถอดเกงหัวถอดเสื้ออย่างเดียวก็พอ
เอ้ย เอาละครับก็วันนี้ก็ลากันด้วยประมาณนี้ครับ กับทริปทริปกี่กี่ตันนะปลาตันฝา ทริปตกปลาฟรีครับปลาตัน มันๆกันไป จบด้วยฝนโปรยปลาย ครับผมภาพบรรยากาศตอนนี้ ฝนตกครับนะ ไม่มีใครถอย
รำรำคาญพี่หน่อยนะพี่เข้าพาเข้าสมรภูมิ
เออไม่เป็นไร <laughs> ผมจะผมจะโรยครีมเดิน เดินเท้าเท้าหนาตับเลย
เอาไปสักคิว
อีกแล้วเหรอ คุณคุณได้รางวัลไปแล้วนะ
นิ่ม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  ไปเรื่อยๆครับ ที่ผมเดินยอมเดินลุยเพื่อไปถ่ายมันเลยเนี่ย เออเยอะเยอะนิ่มๆเพลินๆน่ะเออ อ่าไปนิ่มๆปลามันทื่อๆอื้อๆก็ค่อยๆเยอะไปไม่ต้องรีบ ไม่ไปไหนเราอยู่ในบ่อนี่แหละ เออ <laughs> ตายแล้ว ปิดเกมปิดเกมหน่อย ไอ้ไปไปไหนนะ นี่ ลูกเกิบ สวยอยู่ครับ ท่านผู้ชมสวยอยู่เนียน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  เก๋าหมอเก๋าหมอ เออนั่นแหละนั่นแหละ เนียนเนียนไปเนียนเนียนไปพ่อหนุ่ม เออแหมไซส์นี้ก็มาก็งามเก๋าที่ไหนแล้วน่ะ โอโจ โหดจริงไซส์ gripper ยกโชว์พี่หน่อยดิ ตีปากเลยโอ้โห หายแก้ว เหยื่อใครวะเหยื่อมึงอ่ะ นาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลา ครับ อืม ให้เวลารอ ใหญ่แท้
ฝากเขาไปอีกตันห้าเดือนหนึ่งโอ้โหไม่เอาดิพี่
โอ้ โอ้ย นี่
เรียบร้อย
โอ้ โหมัน พลังฮีแมน
นี่ ล้อล้อไอ้นี่ทั้งนั้นเลย
อืม
ล้อล้อเดิมๆล้อ
ยากอยู่
ยาก
ยากอยู่นะ
เดินยากครับ
<laughs> มันเดินมันยาก
หลังสองลังเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมันมีปลา
โอ้โหหนักด้วย
ไม่เดี๋ยวจะต้องฝากรถกระบะ
นู่น
กระบะกระไดโลกอะฝากโยนขึ้นไปเลย
กระบะดูแล้วจะไม่รอด <laughs> ยางเดิม